ศัตรูของก็อดซิลล่าตัวที่ สิบสอง คือไกแกนที่ถูกมนุษย์ต่างดาวควบคุม เพื่อมายึดครองโลก เช่นเดียวกับคิงกิโดรา มีลักษณะที่คล้ายกับไดโนเสาร์ แต่มีความเป็นหุ่นยนต์ ใน Godzilla Final Wars แขนของมันสามารถยิงสายได้ และตอนที่สู้กับมอธราแขนของมันถูกเปลี่ยนจากตะขอเป็นใบเลื่อย ดวงตาที่สามารถยิงเลเซอร์ได้ เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Godzilla versus Gigan ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง สิบสาม ฮิโดราเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดมาจากมลพิษบนโลก เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Godzilla versus Hedorah ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สิบสี่ Space Godzilla เป็นร่างโคลนของก็อดซิลล่าที่เกิดจากเซลล์ของก็อดซิลล่าไปกลายพันธุ์ในอวกาศ มีลักษณะเหมือนก็อดซิลล่าทุกประการ แต่มีแท่งคริสตัลต่างดาวอยู่บนหลัง หางและหัวไหล่เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Godzilla versus Space Godzilla ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ Space Godzilla
สามสิบอ๋อมันมันคนละเมืองกัน
ตัวไหนอะมาชี้ให้แม่ดูหน่อย
แกสองพันสิบสี่อ่ะ
ตัวไหนอะมาชี้ ไหนอะ
ที่สามัคคีกันครับแป๊บเดียว
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ อ๋อ ใช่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  นี่ไงเมฆ
ไม่ได้เหมือนเดิมสักทีเดียว
นี่ไง มันมี อันเนี้ยที่หลังอะเมฆ มันเหมือน มีแท่งคริสตัลต่างต่างดาวอยู่บนหลังนี่นะคะ แท่งคริสตัล
เกมแม่งสุดจริงนะท่านผู้ชมผมแม่งยอมเลยอะนอกจากเราสุ่มปืนมาเสร็จเนี่ยนะครับ
สิบห้าเอบิรา เป็นกุ้งมังกรที่มีขนาดใหญ่ยักษ์
เลเวลปืนด้วย
เป็นสัตว์ประหลาด ประจำเกาะและคอยขับไล่มนุษย์ที่เข้าไปอยู่แถวนั้น เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Ebirah Horror of the Deep ในปี หนึ่งเก้าหกหก
เพราะระบบมัน
หก คามาคูรัส เป็นตั๊กแตนที่มีขนาดใหญ่ยักษ์
แล้วกว่าจะอัพเลเวลเจ็ดนี่
เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Son of Godzilla ในปี
ต้องใช้เพชรเท่าไหร่เนี่ยนะครับโอ้โหสุดจริงนะแล้วมีกี่ปืนเนี่ยมีทั้ง
หนึ่งเก้าหกเจ็ดแมงมุมที่มีขนาดใหญ่ยักษ์
ปืนงูก็มี
เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Son of Godzilla ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เช่นกันค่ะ
เราอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรตรงนั้นนะผู้ชม
สิบแปด Monster X เป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกมนุษย์ต่างดาว X ควบคุมมาจากอวกาศเพื่อยึดครองโลกและกำจัด
ต้องโดนนี่พูดแบบจริงๆเลยนะคือเราต้อง
ก็อดซิลล่า และสามารถกลายร่างเป็น
เราเลือกสิ่งที่ไม่เอาออกไปก่อนเลยสอง้อัน
ไคเซอร์กิโดราได เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน
ที่ผมไม่เอาแน่ๆอันนี้คือ อะไรอ่ะใช้เพื่อรับกล่อง diamond อันนี้ต้อง
Godzilla Final Wars ในปีสองพันสี่ไง
เป็น ไงมันเริ่มแบบเข้าขั้นแล้วไงเริ่มไม่ต้องถามเริ่มไม่ต้องสืบกับใครแล้วเรื่อง
สิบเก้า ไททัน ไททันโนซอรัส เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์สูงถึง หกสิบ เมตร มีลักษณะคล้ายไดโนเสาร์ผสมกับปลา ถูกมนุษย์ต่างดาวควบคุมเพื่อใช้เป็นอาวุธในการกำจัดก็อดซิลล่า ร่วมกับเมกะก็อดซิลล่า เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Terror of Mecha Godzilla ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ค่ะ ยี่สิบ ออก้า เป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่าง สามารถเปลี่ยนร่างได้ เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกในก็อดซิลล่า สองพัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ยี่สิบเอ็ด อารากอน เป็นสัตว์ เลื้อยคลานคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่เคยสู้กับแฟรงเกนสไตน์มาก่อน เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกใน Destroy of Monster ในปี หนึ่งเก้าหกแปด
ก็เลยเอาเราไง
ยี่สิบสอง มูโต เป็นสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาคล้ายค้างคาว มันมาบุกและทำลายเมืองซานฟรานซิสโก เพื่อวางไข่ขยายพันธุ์ แล้วมนุษย์กับก็อดซิลล่าก็มาทำลายไข่ฆ่ามัน เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกในก็อดซิลล่าปี สองพันสิบสี่
อย่างน้อยอะมันก็ไม่ที่โหลไงไอ้ skin หมีนี่คือ skin หายาก
ยี่สิบสาม เมกากิรัสเป็นสัตว์ประหลาดคล้าย
ผมต้องหมุนไหมอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
กิก้ามอส เจอก็อดซิลล่าครั้งแรกในก็อดซิลล่า versus
รู้เลยว่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เมกา กิรัส
แป๊บนึงแป๊บนึงขายไหมท่านผู้ชม
ปีสองพันยี่สิบสี่ เมกาลอน เป็นสัตว์
เหมือนในรอบที่แล้วอะที่ผมแบบที่ผมได้ปืนอันไม่ได้จะเอา skin ไอ้เพนกวินเนี่ยคนก็บอกว่ามันถูกๆแล้วที่มาอย่างเงี้ย
ประหลาดที่อาศัยอยู่ใต้ดินถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ใต้พิภพปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง ก็อดซิลล่า versus เมกาลอน
เอาเป็นว่า